โอ้ นะครับนี่ถ้าบอกตรงๆเลยถ้าไม่มี safety นะครับเรียบร้อยนะครับ คือพูดง่ายๆปิดตำนานเลยนะครับเออปิดตำนานพรานผึ้งโพรงไปเลยนะครับเห็นไหม นะครับโชคดีที่มี safety นะครับถ้าไม่มี safety ไม่มีเชือกไม่มีเครือเนี่ยนะครับ ปิดตำนาน พรานชราหน้าตาดีแท้ๆนะครับโอ้ยนะครับพลิกบับนะครับดีว่ามีเครือด้วยมีอ่า safety มีเชือกนะครับตอนแรกก็จะออกโดดๆนะครับเออ ใช่นะครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละนะครับชีวิตเอ่อมันต้องเสี่ยงนะครับแต่ว่าถ้าจะเสี่ยงเราก็ต้อง safe นะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้นะครับแล้วมันก็เร็วนะครับมันไม่มีเวลาคิดนะครับเวลานั้นนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะเกิดเราต้องคิดก่อนนะครับว่ามันจะเกิดมันจะพลิกเออมันจะหักนะครับต้องคิดล่วงหน้านะครับโอเคครับผมลงต้นไม้นะครับ ครับผม อันชีวิตต้องสอยมันก็ต้องสอยนะครับ มื้อใดบ่ได้สอยก็บ่มีกิน <laughs> ก็ยังบอกนะครับเออคนหาผึ้งหาแมงก็ ธรรมดานะครับก็ต้องออกต้องหากันทุกมื้อนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพอย่างผมนี่บ่มีอาชีพแนวอื่นเฮ็ดนะครับไรนาก็บ่มีนะครับอ่าเรียกว่าบ้านเช่าเขาซื้อนะครับออกหากันทุกวี่ทุกวันนะครับก็ พอได้อยู่ได้กินไปมือมือนึงนะครับ เรียกว่า อันมันก็ บ่ได้เป็นลูกจ้างไผนะครับมันเป็นอาชีพอิสระนะครับอยากนอนตื่นสวยอยากออกสายๆนะครับอยากนั่งอยากพัก ก็แล้วแต่อริยบท นะครับในขณะนั้นยังมือนี้คือกันครับแดดก็ร้อนร้อนนะครับมันจังไดล่ะ อันฝนฟ้าก็ ตกบ่อยตกจนว่าอัน น้ำท่วมถนนขาดนะครับมือใดฝนบ่ตกก็ดีไปนะครับแต่ว่าผมว่าฝนมันตกแล้วดีแล้วครับเพราะว่าฝนมันตกก็ยังว่ามีปูมีปลาหานะครับอัน ต้นหมอกต้นไม้นะครับพืชไร่นะครับพี่น้องที่เฮ็ดเกษตรก็ เรียกว่า เห็นอัน ดินดำน้ำชุ่มมีอัน ฝนมีฟ้าก็ส่งดีใจนะครับแต่ว่าถ้าตกหลายมันก็ท่วมนะครับเออผลผลิตมันก็เสียหายนะครับก็เป็นกำลังใจเด้อครับเด้อทุกอาชีพทุกสาขานะครับกินเกสรป่ากับพานพึ่งพงทสารประแดกเด้อครับเด้อมักถืออกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่น้องเข้ามาใหม่ๆก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมื้อนี้ก็มีอันจังไดนาทีวิกฤตมาฝากนะครับวิกฤตแบบใดนะครับอันยามนั้นจะเฮ็ดจังไดนะครับสตินะครับสำคัญนะครับเรียกว่าอัน เหตุการณ์เนี่ยนะครับมันเกิดเร็วนะครับแค่เสี้ยววินาทีนะครับถ้าว่าเฮาอันตระหนกตกใจหรือว่าเฮาบ่ป้องกันเฮาบ่วางแผนนะครับโอกาสที่สิกลับมานั่งเว้าแบบนี้นะครับมันบ่มีนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่ออกก่อนที่ไปนะครับต้องวางแผนเลยว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเออ อันถ้าว่ามันอันจังไหนแบบนี้ต้อง safe บ่แบบนี้มันบ่ปลอดภัยแบบนี้มันอัน ต้องโยงเชือกแบบนี้มันต้องมัดกิ่งนะครับก็ต้องพิจารณาก่อนเด้อครับเด้อก็เอาง่ายๆว่านะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผู้ใดอันรับชมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อผู้ใดที่อันยังบ่ตัดสินใจก็ตัดสินใจซะนะครับพรานชราหน้าตาดีนะครับแล้วบ่ได้ดีมือเดียวนะครับดีเบิดปีเบิดศาสตร์นะครับเข้าไปอันไปชมครับครั้งนี้ไปชมไปชมผมว่ามันที่พอได้น้ำได้ทาอยู่นะครับแต่ว่าลังนี่จังใดดอกครับเพราะว่ามันยังยอบยบยอบยบแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ลังก็เรียกว่าเป็นโบนัสเอาไปดูกันนะครับครั้งนี้นะครับแล้วก็ จังใดล่ะกำลังใจเด้อครับเด้อ
โอ้ย เออ พอมันดูแม่ถึงก็ ก่อน น้ำลาม คอน โอ้กิ่งเคนะครับ โอ้ยตอดเจ็บแท้ๆ เฟสสองเฟสสาม ต้องเซฟ ถ้าไม่เซฟไม่กล้า ก็ไม่กล้าออก คบกับ อยากคิดเบิ้งไม่อยากคิดเบิ้ง อยากจริง
เออ โอ้ โอ้ เห็นไหมครับ จังหวะพลิกลงอ่ะ เนี่ย ถ้าไม่ save นี่ถึงพื้นเลย นะครับ โอ้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับพี่น้องเลย นะครับ โอ้ อย่าลืมนะครับ โอ้ ทั้งเครือทั้งเชือก safety มันช่วยชีวิตนะครับ โอ้ ถ้ากล้องบันทึกได้จะเห็นนะครับว่า พื้นเนี่ยนะครับ น้องๆสิบเมตรนะครับ พลิกเลย โอ้ เพราะฉะนั้นน่ะนะครับ เวลาออก คอน ถ้ามันมีเครือมีอะไร อย่าพยายามไปตัดหมดนะครับ โอ้โห เสี้ยวชีวิตน่ะ นะครับเสี้ยวนาที โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปจุดที่มันปลอดภัยก่อน โอ้ โอ้โห มันบ่แม่นเล่นๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเสี่ยงขนาดเลย นี่แหละราคาน้ำผึ้งเบิ่งเอาไว้ โอ้โหพลิกลงเมื่อกี้ โอ้ โอ้โห นะครับ ถ้าบ่มีเครือบ่มี safety นี่ถึงพื้นเลยครับเมื่อกี้นี่ โอ้ย นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับอย่าประมาท นะครับ เฮ้ยกิ่งเทนี่มันถอยหลังกลับไม่ได้ นะครับ ที่หันหน้ากับแบบเมื่อกี้อะ พลิกครับ อือหือ โอ้ นี่แหละครับบอกเล่าประสบการณ์ อย่าประมาทอย่าประมาทครับนี่ โอ้ ผึ้งกระดุ เฮ้อ ชุดนี่สำคัญนะครับ โอ้ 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 พี่น้องเว้ย ครับพอคือคืนนะครับยอดสะเดา น่าจะ อากลากที่ดอกครับ น่าจะขาวอยู่โอ้แต่บนแน่เด้อคอนแดงรูแล้วนะครับอาจจะ ถอดไปแล้ว น้ำทาก็ที่คืออยู่ดอกว่าเนาะจะ แบนก็เอาแล้วเนาะไปขึ้นไปชมครับ คอนออกแดงแล้วครับเออกัดคอนพอสมควรนี่นะครับ เป็นจังเด มันที่พออัน มีรางวีรางวัลบ่ ไปเจอกันข้างเทิงครับผม เป็นยังไงมันคืออยู่บ่โอ้ยขาวอักลาก นะครับขาวอักลากขาวอักลาก นั่งให้มันถนัดดูให้มันดีๆนะครับโอ้อยากลากจังไหนล่ะ <laughs> ตกกินว่าแดงแล้ว น้ำมีบ่ ก็อย่าบอกได้ว่าบ่มีน้ำ <laughs> มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่งครับโอ้เนาะ น้ำนิดๆ น้ำนิดๆหน่อยๆก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ อ่ะ พอได้อยู่ น้ำนิดนึง อู้เอาถุง ใส่แล้วขึ้นมาใส่เพิ่มยังดีเนาะ บ่เอาขึ้นมา จังว่า ทิ้งเชือกก่อนครับพี่น้อง โอ้ยนะครับเชือก เหมือนได้เชือกเส้นนี่ เชือกดีนะครับ ลั่งกระเซฟตี้ รอด มาขี่โม่ขี่คุยให้พี่น้องได้ฟัง นะครับเออก็ยังว่าอย่าประมาทเลยครับเด้อเฮ็ดหยังก็ได้ นะครับเอาความปลอดภัยเป็นหลักคิดก่อน ที่ออกไปจังไดที่ไปกิ่งใด นะครับ เอาให้มันมั่นใจ วางแผนดีๆเด้อครับเด้อพี่น้อง คนถ้าว่าเขาบ่วางแผนนี่นะครับหรือว่า เราบ่เขาบ่เบิ่งหยังไว้นี่ครับ โอกาสที่จะกลับมาวางแผนมันบ่มีเลยครับต้องเอาง่ายๆว่า ปลอดภัย แล้วออกนะครับถ้ามันไม่ปลอดภัยอย่าไปออก ได้ละคมมีด มีดก็ ไม่ค่อยคมเลย เอาจะ พอจะ นั่นนั่น เดี๋ยวมันอยู่ต่อ เออรางวัลหน่อยหนึ่ง บ่ได้ขายก็ได้ปิ้งยังบอกครับพี่น้อง พยายามก่อน เบิ่งหัวหนอกหัวน้ำก่อนเป็นแด โอ้ยน้ำนิดๆนะครับเลียๆ อยู่ข้างแปลงก็โพดเด้ ออกไหม เร็ว โอ้น้ำนิดนึง ถุงถุงถุง ถุงบักแง่น้ำ ได้พอใส่กาแฟถ้วยหนึ่ง ครับ สัมภาระมีดไม้อย่าลืม อันนี้เกียร์มันอยู่ต่อนะครับเป็นบางลังนะครับบางลังกับอยู่ต่อ เออ บางลังก็ไปอยู่แต่ส่วนมาก ตอนเนี้ยนะครับฤดูเนี่ยนะครับตอนบ่ค่อยอยู่นะครับ เอา ที่ได้ไปกันตัวนะครับไป ลงต้นไม้ไปหารถ ดูน้ำครับ โอ้น้ำพอได้ครับ จัดนะครับมันเยอะนะครับน้ำพอได้น้ำพอได้นะครับ ครับผมโอ้ลังหน่อยๆเต็มดีแท้ นะครับ น้ำก็ดีด้วยนี่นะครับ เปียเปียอ่ะ ตัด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 ครับ นะครับนี่เห็นบ่เห็นบ่นะครับลังพอสีงามๆเนี่ยครับลังบ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าอันอยากกันเบิ่งว่าน้ำดอกอันเหยียบเยี่ยวนะครับเออดอกเหยียบเยี่ยวหรือว่าเล็บเหี่ยวเล็บแมวนะครับกำลังออกกำลังบานนะครับจะลองเช็คดูว่าเออเป็นยังไงนะครับรสชาติจะหวานไหมนะครับเอออ่ะโอเคครับผมไป ครับหักลากอยู่นะครับแต่ว่าน้ำท่าเป็นไงโอ้ย น้ำไม่มีเว้ยแต่ว่าลังขาวจั่ว น้ำบ่ดีครับปลานี่แต่ว่าโอ้ลังขาวอักลากเลย นี่นะโอ้ น้ำมีหน่อยๆนะครับแต่ว่าลังนี่ขาวจั่วนะครับเออเอาครับผมเดี๋ยวหาหมองตั้งกล้องก่อน โอ้ยขาวดีแท้เจ็บเปี้ยเลย นะครับ โอ้ยน้ำมีหน่อยหนึ่งแต่ว่าลังจั่วเลย โอ้ น้ำ หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาน้ำหน่อยหนึ่งไปชิม อ่ะโอเคครับผม ก็ อย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่น้ำน้อยนะครับเออดอกเหยียบเยี่ยวยังไม่ทำงานนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ไปหาเดินสักรอบนะครับเผื่อว่ามันจะมีอ่ามีคู่นะครับเออคู่มันเห็นแล้วครับบริเวณนี้มีอยู่ประมาณสามรังแต่ว่ามันยังไม่เป็นนะครับก็ ต้องรออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะเดินหาที่มันเป็นๆแล้วนะครับโอเคไปลงไปดูกัน มันมีรอยคนมาขึ้นไว้ครับคบเขาอยู่ข้างใต้นะครับแต่ด้วยเหตุผลกลใดเขาบ่เอาผมก็บ่เข้าใจ นะครับหรือว่ามันจิบอ่อนไป หรือจังใดก็บ่เข้าใจเขานะครับ แต่ว่าผมมองขึ้นมาผึ่งมันมีน้ำอยู่นะวะ ก็เลยขึ้นเบิง พูดน่ะน้ำยังดีเลย โอ้ หรือจังใดผมก็บ่เข้าใจเขาเด้อครับเด้อ เออเอา น้ำดีอยู่ครับโอ้ นั่นนะครับ เออ บ่เข้าใจเขาโอ้ น้ำยังดีเลยนะครับ ลูกแปะๆเออเขาขึ้นมาล้นแล้วเทียนึงนะครับผึ่งมันเป็นตรงนี่ นะครับ เพียครับ <coughs> เนี่ยน้ำย่างดีเลย เป็นขวดเนี่ยเขาบ่เอานะครับ เออผมบ่เข้าใจหรือว่าตอนนั้นมันขึ้นมาเรามันบ่มีลูกมีรังหรือจังไดเขาบ่เอานะครับแต่ว่าน้ำดีแท้ เออ เอานะครับ รังผุๆนะครับเพราะว่าผึ่งทางนี้เขาขึ้นมาล้นนะครับ รังมันจึงได้ออกผุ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 แผะๆนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีตั้งกล้องเลยครับเด้อ นะครับผึ่งเคยโดนล้นนะครับเขาขึ้นมาล้นแล้วทีนึง นะครับเออ แต่ว่า ช่วงนั้นอาจจะบ่อัน ท่านได้เฮ็ดน้ำเฮ็ดท่านะนะครับเขาเลยบ่เอา นะครับไม่เห็นก็ว่าเอ๊ะมันก็พอมีน้ำตัวนึง อ่ะนะครับ ลูกผุๆเพราะว่าอันมันโดนเขาล้นไปรอบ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 ก้อนนะครับ โอ้ย โอ้ยม่วนก็ยังหลายนะครับ โอ้ยน้ำก็ยังดีเลย โอ้ย ติดอีหยัง ครับผมน้ำยังดีเลยนี่นะครับโอ้ ถังเบาครับเพราะว่ามันผุผุแท้ๆ เอาละครับพอมีรางวัล ด้วยเหตุและผลคนใด ม้วนขาด ครับเออไว้นี่ม้วน ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ อ่ะครับผมไป ก็ลงไปรถนะครับ ยังไงก็ จะได้ไปเอ่อเบิ่งต่อนะครับถ้ามันมีก็จะได้เมียนอีกนะครับเออเอาโอเคครับผม ครับผม นู่นครับเห็นอยู่เนาะครับเนาะ เออ งามๆเลยครับ น้ำท่าที่เป็นจังไดนะครับ ไปครับไปเจอกันข้างเทิง โอ้ยมันโยกเยกโยกเยกโยกเยกนะครับ ผึ่งไหม นะครับ น่าจะเป็นลังกระดาษ บ่เกินฝ่ามือนี่หรอกนะครับ ปล่อยนะครับเอาไว้รุ่นดีกว่านะครับ จัก เก้ามือสิบมือมาเบิ่งใหม่นะครับเนาะเออเอาแบบนี้ดีกว่า นะครับเสียดายเสียดายผงบางไงพร้อมนะครับ พี่น้องเอ้ย ก็ น่าจะ บ่คือเด้อครับครั้งนี้นะครับเป็นผึ้งไหม เออกัดค้อนแหละแต่ว่าอาจจะจับได้บ่เกินอาทิตย์นะครับปล่อยจากเก้ามือสิบมือจังได จังกลับมาลุ้นกันใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าเสียดายผึ้งผงมันใหญ่นะครับ อันคลิปนี้ก็ฝากนะครับเด้อจังไดก็เป็นกำลังใจให้แน่นะครับเอออันใดที่มันเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้เด้อครับเด้ออันใดอันที่มัน จังไดล่ะ อาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็ต้องขออภัยนะครับกินเกสรป่ากับพานผึ้งโพรงทะสันประแดกนะครับเออจังใดก็เป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเข้ามาใหม่ๆอย่าลืมนะครับเด้ออ่า กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้อันรับชมนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะครับคลิปใหม่ๆลงใหม่ๆนะครับมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ อันจังใดก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับสำหรับอันพี่ๆน้องๆชาวผึ้งนะครับก็อย่าประมาทนะครับแล้วก็อันน้องๆที่เป็นมือใหม่ก็เรียนรู้ไปนะครับประสบการณ์ค่อยๆสั่งสมไปนะครับจักน้อยก็จะเก่งจักน้อยก็จะได้อันหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดีครับผม